ให้มาประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะกระจายไปเคื่อน่าจะเป็นในส่วนของอเมริกาในยุโรปเอเชียตะวันออกแล้วก็ในส่วนของอาเซียนความเสี่ยงอันเข้ามาวันนี้ของจีนเนื่องจากเขาเขยายม่ณิยายนอกประเทศเราไม่ได้ใช้เกลีวแที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยทำการไล่ส่งกลับไปในวันที่หนึ่งกระดาษ การดาเนินการและก็การปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขต่างๆตามที่กําหนดไว้เนี่ยจะดําเนินการอย่างเคร่งครัดในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไม่ควรทําในช่วงระหว่างนี้เพราะปัญหาหลักคือมหาอำนาจมันเล่นกันอยู่นะครับและมันเล่นไม่หยุดนั่นหมายความว่าประเทศหนึง่งพอมีการแข่งขันอย่างอินเดียพอขายวัคซีนได้ปุ๊บเนี่ยจะแข่งขันสู้กับสหรัฐอเมริกาอินเดียโดนดีเลยนะครับเจอดีเลยทันทีนั่นหมายความว่าในระหว่างนี้ ไทยควรจะใจเย็นๆอย่าไปใจร้อนนะครับใช้มาตรการป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูไปก่อนการเลือกตั้งก็จําเป็นต้องเลื่อนไปเพราะอะไรมันโควิด -19 ระบาดแต่ในทางกลับกันโควิด -19 ิระบาดนักการเมืองก็บอกว่ามันส่งผลเสียนะครับส่งผลเสียเพราะอะไรการชุมนุมประท้วงการต่อต้านรัฐบาลมันมีโอกาสน้อยลงนะครับและ้ามีการติดเชื้อในม็อบก็จะส่งผลทําให้ความชอบธรรมของม็อบน้อยลงนะครับประกอบกับช่วงนี้มีฟุตบอลโลกด้วย ฟุตบอลการแข่งขันไม่ใช่ฟุตบอลโลกเป็นฟุตบอลพเมลีกนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้สถานการณ์การเมืองนั้นมันเบาบางลง สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทิอศักดิ์จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง Youtube รับชมจากนอกไหนประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องราวที่เรียกว่ามีการประกาศเปิดประเทศอย่างเป็นทางการนะครับทิฏบ,บานยืนยันที่จะทำการเปิดประเทศโดยจะยึดภูเก็ตเป็นสำคัญ แล้วก็จะให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาอย่างประเทศไทยไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และกระบวนการสังเคราะห์กันที่ก็แล้การยืนยันนะครับไฟล์วันที่1นึ่งมีทั้งหมด้าไฟล์เริ่มจะลงตั้งแต่ไฟล์แรกในตอนบ่ายโหมขึ้นมาจากกาตาตามช่วยไฟล์จากอิสราเอลนะครับในวันที่3จะเป็นไฟล์ที่มาจากของทีจีนะครับจะโดยสมาชิยกยุโรปทั้งหมดเลย ครับนั่นตอนนี้เราก็ได้การคอนเฟิร์มแล้วก็บุ๊งกิ้งก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากความแน่ชัดลงทางการที่ทา่านนายกตีนั้นประกาศเดินหน้าเปิดประเทศ120วันก็ทำให้เป็นความมั่นใจครับหลันี้นตอนนี้เราก็เตรียมความพร้อมเตรียมที่อย่างดีระเทศว่านะครับเดินหน้าสำหรับประเทศเป็นไปนตามความตั้งใจท่านนายกจะมีลงเกตุครับอเ,เออ่หมายถึงว่าลงท่านจะเป็นสองส่วนนะส่วนที่ไฟต์ตรงด้วยแล้วก็เป็นไฟต์ที่มีบอลทันสิทธิ์ที่สุวรรณภูมินะครับเพราะว่าัจุนที่ะว ที่วบนุภูมิเราปัจจุบันนี้ไม่ยอะมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราคุยเอลทีอยู่เขาจะให้ d o มร์นอยี่เก้าหรือีสิบในการที่จะเป็นอินเตอร์สโตร์เพื่อที่จะป้องกันเรื่องของการที่ยิิโตร์นอให้เกิดขึนเพื่อที่ังเก็บออกไปไคท์เนี่ยตอนนี้นะครับปกติในช่วงก่อนสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับต่อสัปดาห์นี่ประมาณสักห้าร้อนะครับห้าไลท์ตอนนี้เข้ามามาสักสองกว да ่าทนสกว่าสต่อสัปดาห์ต่ัปดาที่เป็นเทว จะกระจายกันทุกสัปดาห์ทั้งเดือนนะครับเพื่อเป็นการที่จะให้มาประชาสัมพันธ์ช่วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะกระจายไปเพื่อน่าจะเป็นในส่วนของอเมริกาในยุโรปเอเชียตะวันออกแล้วก็ในส่วนของอาเซียนก็จะโดนเข้ามาวันนี้ของจีนเนื่องจากเขาขย,ยายมรดกนอกประเทศเราไม่ใช้แค่เคลที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยทำการไล์สดกลับไปในวันที่หนึ่งระดับอันนี้ก็อย่างที่เ,เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ จากการประชุมสบคเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับในที่ประชุมเองก็มีการได้พูดถึงประเด็นเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วก็การเปิดประเทศตามนโยบายของท่านนายรัฐมนตรีที่จะ เปิดประเทศภายใน120วันหรือว่าประมาณเดือนตุลาคมนี้นะครับซึ่งที่ประชุมเองตอนนั้นเนี่ยได้มีมติแล้วก็มีการพูดคุยกันอยู่3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือว่า,าการพิจารณาหลักการการเปิดพื้นที่นําร่องพื้นที่รับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตก็ดีหรือในเกาะต่างๆในจังหวัดสุร,ราษฎร์ธานีนะครับเช่นสมุยพังงานเต,ต่าเกาะเต่าเนี่ยนะครับเป็นความ ตกลงร่วมกันนะครับระหว่างผู้ประกอบการและประชาชนในพื้นที่โดยคำนึงถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่นะครับคำนึงถึงจำนวนผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็ความพร้อมด้านสาธรารณสุขในพื้นที่ด้วยเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นการดำเนินการแล้วก็การปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธรารณสุขต่างๆตามที่กำหนดไว้เนี่ยจะดำเนินการอย่างเคร่งครัดนะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัด และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดจะต้องติดตามนะครับแล้วก็ประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดประเด็นที่2นะครับคือแนวทางการเปิดพื้นที่ที่รองรับนักท่องเที่ยวในพื้นที่อื่นๆนอกเหนือจากที่จังหวัดภูเก็ตหรือว่าเกาะต่างๆในสุราษฎร์ธานีแล้วเนี่ยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะเป็นผู้ดําเนินการที่จะพิจารณาเสนอนะครับว่าควรจะมีการาหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการ กับประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดรวมถึงคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพื่อทราบความต้องการที่แท้จริงของพื้นที่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการพูดคุยในทุกๆระดับในทุกๆภาคนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนจะต้องหาข้อสรุปให้ได้นะครับก่อนที่จะนำข้อสรุปนั้นมาเสนอโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้กับทางด้านสบคเป็นผู้พิจารณา นในส่วนของสอบคคงจะไม่ใช่เป็นหน่วยงานที่จะไปกําหนดนะครับว่าจะต้องให้ส่วนไหนเปิดส่วนไหนทําได้ภายในระยะเวลาเท่าไหร่นะครับคงจะต้องดูการปรึกษาหารือของทุกภาคส่วนในพื้นที่เห็นพ้องต้องกันด้วยว่าจะดําเนินการตามนั้นนะครับ ส่วนเรื่องของเกณฑ์การรับนักท่องเที่ยวนะครับก็จะมีการดําเนินการอย่างตามมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นการกําหนดให้หนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยต้องได้รับวัคซีนตามกําหนดของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นสองเข็มหรือตามประเภทวัคซีนหรือว่าตามที่กระทรวงสาธารณสุขกําหนดนะครับโดยจะต้องมีการฉีดวัคซีนมาครบอย่างน้อยนะครับะจะสองเข็มหรือนหนึ่งเข็มก็ดีตามที่ มีการรับรองนะครับจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ก่อนนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นมาตรการในการที่จะดาเนินการโครงการเซนบล็อกฮะที่ยังคงเป็นนโยบายนะอยู่เนื่องจากขณะนี้ภูกเก็ตมีการติดเชื้อเป็นตัวเลขเดียวแต่หากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงตามหลักเกณฑ์สำหรับแผน ชะลอยกเลิกโครงการจะมีการพิจารณาอีกครั้งนะครับนี่เขประกาศจากข้อมูลของสบคนะครับหลักเกณฑ์สําหรับการชะลอโครงการภูเก็ตเซนบล็อกมีดังนี้ภูเก็ตถ้ามีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่มากกว่า90ารายต่อสัปดาห์นะครับลักษณะการกระจายโรคจังหวัดทั้ง3อํอำเภอมากกว่า6ตตำบลมีการระบาด3คลคัสเตอร์ หรือมีการระบาดในวงกว้างหาสาเหตุหรือความเชื่อมโยงไม่ได้ความพร้อมในการรับรองผู้ป่วยผู้ติดเชื้อนะฮะกรองเตียงตั้งแต่ร้อยละ80ของศักยภาพของจังหวัดนะครับมีการพบการระบาดของเชื้อกลายพันธุ์แบบวงกว้างควบคุมไม่ได้โดยจะมีการมาตรการปรับเปลี่ยนสีระดับดังนี้นะโดยการปรับลดกิจกรรมนะครับแล้วก็ โรงพยาบาลสนามทบทวนเรื่องของอยุติภูกเก็ตเซนบล็อกอะไรประมาณนี้นะครับเกาะสมุยเกาะพังงานเกาะเตา่านะครับหากเกิดการแพร่ระบาดจนเกินศักยภาพในการรับรองของโรงพยาบาลเกาะสมุยจะดำเนินการตามแผนนโยบายความเสี่ยงที่วางไวนะ้นี่คือแผนที่เขาวางไว้คำถามนะครับที่ถามกันส่วนใหญ่ว่า ตกลงจะสําเร็จไหมนักลงทุนนักธุรกิจผู้ประกอบการสถานบันเทิงนะครับที่ภูเก็ตโอ้โดีอกดีใจรีบๆเปิดหอกา,การค้าสนับสนุนเปิดไวๆนักธุรกิจบอกโอ้ยนี่คือความชานฉลาดของฐบาลเป็นสิ่งที่รัฐบ,บาลทําถูกที่สุดนะฮะเป็นสิ่งที่ถูกต้องและสมควรจะทําให้เร็วที่สุดในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผิดนะครับหลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตตอนนี้ทำไมบอกว่าผิดเพราะมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาจีนกำลังไฟกันนะฮะโดยการนำเรื่องโควิด1 9มาเป็นประเด็นมีการโจมตีกันทั้งจีนมีการโจมตีกันทั้งสหรัฐอเมริกามีการส่งเรือรบเข้าไปในทะเลจีนใต้มีการส่งเครื่องบินลบ ไปในทะเลจีนใต้กดดันกันมีการคว่ำบาตมีการถแถลงการโจมตีกันมีการเล่นงานเรื่องของวัคซีนนะครับมีการก่อการร้ายเกิดขึ้นนะครับมีการแบ่งแยกสินเจียงมีการแบ่งแยกไต้หวันมีการแบ่งแยกฮ่องกงนะครับมีการกวาดล้างในฮ่องกงเกิดขึ้นคําถามบางคนบอกว่ามันไม่เห็นเกี่ยวกันเลย,ยผมเรียนหุ้นส่วนนะโควิด -19 มันไม่ได้เกิดมาแบบ ปฏิหารู่มันเกิดมาปฏิหารสงครามที่เรียกว่าสงครามไวรัสเนี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้สภาวะของสาภาพยุโรปโดยเฉพาะเศรษฐกิจกำลังล่มสลายเพราะพิมพ์พธนาบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกันปัจจุบันสหรัฐอเมริกาก็กำลังเจอปัญหาอัตราเงินเฟ้อเพราะธนาบัตรมันเยอะยังเกินไปในยุคข,ของประธานาธิบดีโจไบ,บเดน รเรื่องของวัคซีนถึงแม้ว่าจะฉีดมากขึ้นแต่สหรัฐอเมริกาย,ยังคงเป็นอันดับหนึ่งนะครับที่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 อันดับ2บราซิลอันดับที่3อินเดียนะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้ทั่วโลกกําลังแข่งขันกันเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นรัเสเซียไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นอินเดียแข่งขันกันขายวัคซีนโจมตีกันไปมาอย่างหนักดีสคร e d ด t ตลดความน่าเชื่อถือกัน ล่าสุดจีนก็มีการปิดสายการบินระหว่าง2ประเทศ2มณฑลนะครับเพราะว่าเกิดการแพร่ระบาดกลับมาอีกราวรอกหส่วนไทยเราเป็นประเทศเล็กๆหนึ่งในมรัฐของสหรัฐอเมริกาหนึ่งในมณฑลของจีนนะครับซึ่งเราไม่ได้เป็นผู้ผลิตโควิด -19 โควิด -19 มาจากนอกประเทศโครงการเซนบล็อก ที่จะทําที่ภูเก็ตก็คือจะไปฉีดวัคซีนให้ได้เกิน60%แล้วก็จะทําการทดลองใช้ภูเก็ตเป็นสถานที่ทดลองผู้ประกอบการที่หวังว่าจะได้ผลประโยชน์ก็ดีนั่นดีนี่ดีโน,น่ดีนั่นประเทศที่ทํามาแล้วคือออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์สุดท้ายปิดสาภาพยุโรปหลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นยุตินะครับเรื่องไอ้บับเบิลทัวร์นะครับ ทัววัคซีนทัวพาสปอร์ตวัคซีนเนี่ยยุติไปนะครับแต่มีบางบร,รัษในสหรัฐอเมริกากําลังเริ่มนะครับที่จะไม่สวมหน้ากากไม่ต้องเว้นระยะห่างทางสังคมสุดท้ายไม่รอดอยู่ดีเพราะการแพร่ระบาดในสหรัฐอเมริกากลับเพิ่มสูงขึ้นในไทยควรจะทํำยังไงนะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเอาหลักทฤษฎีเกมมาวางเกมนี้เรียกว่าเป็นเกมเสี่ยงนะครับพลเอกประยุทธ์ถึงบอกก็ต้องเสี่ยงร่วมกัน นะครับสำเร็จก็สําเร็จไม่สําเร็จก็ต้องปิดเริ่มต้นใหม่สําเร็จก็ดีนะมันเป็นโพสิทีฟไหมมันไม่เป็นโพสิทีฟมันเป็นซีโร่สัมเกมคือเกมศูนย์แต่ถ้าไม่สาเร็จเป็นเนกาตีบรัฐบาลอยู่ยากเลยยิ่งไอโครงการ120วันเนี่ยไม่ต้อง120วันเห็นภูเก็ตก่อนเนี่ยความบัวไม่ทันหายความควายเอามาแทรกความบัวไม่ทันหายคืออะไรทั่วประเทศ3,000กว่า4 0 0 0 ยังจะเอาภูเก็ตเข้ามาเพิ่มโอเคภูเก็ตเข้ามากักโรค14วันแน่นอนตัวเลขผู้ติดเชื้อก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับแน่นอนล่ะนะครับแต่เขาก็วางหลักเกณฑ์ไว้นั่นก็ดียังวางหลักเกณฑ์ไว้ว่าเพิ่มแก่นั้นมันต้องทําแก่นี้เพิ่มแก่นี้ฉันจะทําแก่นั้นฉันจะวางหลักเกณฑ์วางลําดับไว้เพื่อป้องกันโดยใช้ภูเก็ตเป็นเครื่องมือนะครับในการทดสอบนะครับตอนนี้ภูเก็ตทราบว่ามีคนฉีดวัคซีนโควิด1 i ไปแล้วมากกว่าร้อยละ60ก็มีวางเป้าหมายว่าจะได้ ร้อยละเจ็ดสิบสำหรับภูเก็ตเพื่อให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้นผมเรียนนะฮะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไม่ควรทําในช่วงระหว่างนี้เพราะปัญหาหลักคือมหาอำนาจมันเล่นเงินอยู่นะครับแล้วมาเล่นไม่หยุดนั่นหมายความว่าประเทศนึงิงพอมีการแข่งขันอย่างอินเดียพอขายวัคซีนได้ปุ๊บเนี่ยจะแข่งขันสู้กับสหรัฐอเมริกาอินเดียโดนดีเลยนะครับเจอดีเลยทันทีนั่นหมายความว่าในระหว่างนี้ ไทยควรจะใจเย็นๆอย่าไปใจร้อนนะครับใช้มาตรการป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูไปก่อนการเลือกตั้งก็จําเป็นต้องเลื่อนไปเพราะอะไรมันโควิด1 9ระบาดแต่ในทางกลับกันโควิด -19 ระบาดนักการเมืองก็บอกว่ามันส่งผลเสียนะครับส่งผลเสียเพราะอะไรการชุมนุมประท้วงการต่อต้านรัฐบาลมันมีโอกาสน้อยลงนะครับละถ้ามีการติดเชื้อในม็อบก็จะส่งผลทําให้ความชอบธรรมของม็อบน้อยลงนะครับประกอบกับช่วงนี้มีฟุตบอลโลกด้วย ฟุตบอลการแข่งขันไม่ใช่ฟุตบอลโลก,กเป็นฟุตบอลพเมลีกที่เกิดขึ้น,นทำให้สถานการณ์การเมืองนั้นมันเบาบางลงคนไม่ค่อยสนใจทางการเมืองจะมีแม่น้ำร้อยสายพันสายในระหว่างนี้ยากะครับทั้งโควิดนะครับทั้งฟุตบอลนะครับทั้งจะเปิดประเทศทำให้มอบจะมีความชอบธรรมน้อยลงแบบนี้รัฐบาลชอบแต่มันจะได้ผลเพียงระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวจะสร้างปัญหาให้กับประเทศ และสร้างปัญหาให้กับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์แน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์เจนกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขนาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มีหัวใจที่แกร่งพอชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปลี่ยมลนหน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทนคนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพรำบนไม่ตัดพอไม่ท้อใจอยากบอกให้เธอรู้ว่าเราซาบซึ้งสักเท่าไรที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่าอยากมอบคำขอบคุณขอบคุณจากใจของพวกเรา แต่นักรบในชุดขาวทุกคนต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิดนักรบไม่มีเปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้งทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอฟังเพลงนี้ชุดขาวที่เธอใสซ่อนความหมายที่เปลี่ยมล้นหน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทนคนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำปรำบนไม่ตัดพอไม่ท้อใจอยากบอกให้เธอรู้ว่าเราซาบซึ้งสักเท่าไรที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่าอยากมอบคำขอบคุณขอบคุณจากใจของพวกเรา แดนนักรบในชุดขาวทุกคนอยากบอกให้เธอรู้ว่าเราสาบซึ้งสักเท่าไรที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า mm. อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ mm. จากใจของพวกเราแดนนักรบในชุดขาว thank <laughs> you